สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพลอยในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้เราก็มาทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในรอบวันนะคะ และวันนี้เราก็จะมาเฉลยการบ้านกันค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม ใต้ภาพที่ตรงกับช่วงเวลานะคะ ข้อ 1.1 ค่ะ ภาพใดเป็นเวลากลางวันคะ ภาพแรกนะคะก็คือภาพเด็กที่กำลังนอนอยู่นะคะ และก็ภาพที่2นั่นคือเด็กกำลังรับประทานอาหารนะคะ ภาพใดเป็นเวลากลางวันคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่2นะคะ เป็นเวลากลางวันนะคะ เป็นภาพที่เด็กกำลังรับประทานอาหารอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 1.2 ค่ะ ภาพใดเป็นเวลากลางคืนคะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพที่กำลังลอยกระทงค่ะ ส่วนภาพที่2นะคะ ก็คือภาพที่กำลังเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะ ภาพใดเป็นเวลากลางคืนคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นเวลากลางคืนนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่กำลังจะลอยกระทงนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็ไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับ Winner Short Note อีกครั้งครับ คลิปรวมติวเข้ม เน้นเฉพาะสิ่งสำคัญ และจำเป็นสำหรับการเตรียมสอบครับ ครั้งนี้จะมาในวิชาสังคมศึกษา หมวดความรู้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ น้องๆ รู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทำไมเราต้องรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ ธรรมชาติสำคัญกับเรายังไง เราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยครับ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น บรรยากาศ ดิน น้ำ ป่าไม้ ทุ่งหญ้า สัตว์ป่า แร่ธาตุ พลังงาน และกำลังแรงงานมนุษย์เป็นต้นครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งแวดล้อมจึงหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งสิ่งที่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองครับ สิ่งแวดล้อมจึงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ โดยมนุษย์เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงทั้งในทางเสริมสร้างและทำลายครับ ทรัพยากรธรรมชาติจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆครับ นั่นก็คือ 1. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น และ 2. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดสิ้นไปครับ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น ก็ได้แก่พลังงานจากดวงอาทิตย์ ลม ฝุ่น อากาศครับ และ 2. ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดสิ้นไป ได้แก่ป่าไม้ สัตว์ป่า ประชากรโลก ความอุดมสมบูรณ์ของดิน น้ำเสียจากโรงงาน น้ำในดิน ทัศนียภาพอันงดงาม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดขึ้นใหม่ได้ครับ ในด้านสิ่งแวดล้อมจะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ เช่นกันครับ สิ่งแวดล้อมประเภทที่ 1 คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติจำแนกได้ 2 ชนิดครับ คือสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ได้แก่อากาศ ดิน ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ ทัศนียภาพต่างๆ ภูเขา ห้วย หนอง คลอง บึง ทะเลสาบ ทะเล มหาสมุทร และทรัพยากรธรรมชาติทุกชนิดเลยครับ และ 2. สิ่งแวดล้อมทางชีวภาพหรือชีวภูมิศาสตร์ ได้แก่พืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆ ครับ สัตว์ป่า ป่าไม้ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่อยู่รอบตัวเราและมวลมนุษย์ครับ สิ่งแวดล้อมประเภทที่ 2 ก็คือสิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรม หรือสิ่งแวดล้อมประดิษฐ์ครับ มนุษย์เสริมสร้างขึ้น ได้แก่ สิ่งแวดล้อมทางสังคมที่มนุษย์เสริมสร้างขึ้น ตามความเหมาะสมของสังคม เศรษฐกิจ การเมือง ศาสนา และวัฒนธรรมครับ เช่น เครื่องจักร เครื่องยนต์ รถยนต์ พัดลม โทรทัศน์ วิทยุ ฝนเทียม เขื่อน บ้านเรือน โบราณสถาน โบราณวัตถุ และอื่นๆ ได้แก่อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ค่านิยม และสุขภาพอนามัยครับ ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติหลักที่สำคัญของโลกและของประเทศไทย คือทรัพยากรดิน ทรัพยากรน้ำ ทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรสัตว์ป่า ทรัพยากรแร่ธาตุและประชากรครับ ทรัพยากรดินหมายถึงสสารที่ปกคลุมผิวโลก เกิดจากการแปรสภาพหรือสลายตัวของหินแร่ธาตุและอินทรียวัตถุผสมคลุกเคล้ากันตามธรรมชาติ รวมกันเป็นชั้นบางๆ เมื่อมีน้ำและอากาศที่เหมาะสม ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ สีของดินจะทำให้ทราบถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ ปริมาณอินทรียวัตถุที่ปะปนอยู่ และแปรสภาพเป็นฮิวมัสในดินทำให้สีของดินต่างกัน โดยถ้าฮิวมัสน้อย สีจะจางลง ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์น้อยนั่นเองครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการพังทลายหรือการสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ของหน้าดินนั้น จะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาครับ ไม่ว่าจะเป็นดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ตะกอนดินที่ถูกชะล้างทำให้แม่น้ำและปากแม่น้ำตื้นเขิน ต้องขุดลอกใช้เงินเป็นจำนวนมากเช่นกันครับ เราจึงควรป้องกันไม่ให้ดินพังทลายหรือเสื่อมโทรมด้วยการอนุรักษ์ดินตามวิธีดังนี้ครับ 1. การใช้ดินอย่างถูกต้องเหมาะสม ด้วยการปลูกพืชที่ต้องคำนึงถึงชนิดของพืช และการไถพรวนตามแนวระดับ เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินครับ 2. การปรับปรุงบำรุงดิน หรือการเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดิน เช่น การใส่ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอก การปลูกพืชตระกูลถั่ว การใส่ปูนขาวในดินที่เป็นกรด การแก้ไขพื้นที่ดินเค็ม ด้วยการระบายน้ำเข้าที่ดินเป็นต้นครับ 3. การป้องกันการเสื่อมโทรมของดิน ได้แก่การปลูกพืชคลุมดิน การปลูกพืชหมุนเวียน การปลูกพืชบังลม รวมทั้งการไม่เผาป่าหรือการทำไร่เลื่อนลอยครับ และ 4. การให้ความชุ่มชื้นแก่ดิน การระบายน้ำในดินที่มีน้ำขังออก การจัดส่งเข้าสู่ที่ดิน และการใช้วัสดุ เช่น หญ้าหรือฟางคลุมหน้าดิน จะช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ครับ ด้านทรัพยากรน้ำหมายถึงสิ่งที่นำมาใช้อุปโภค บริโภค ชำระล้างร่างกาย ใช้ในการเพาะปลูก การเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ทรัพยากรน้ำยังเป็นทรัพยากรประเภทหนึ่ง ที่สามารถเกิดขึ้นทดแทนอยู่ตลอดเวลาเป็นวัฏจักรครับ น้ำมีความสำคัญและมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับน้องๆ เราจึงควรช่วยกันแก้ไขปัญหาน้ำเสีย หรือการสูญเสียทรัพยากรน้ำด้วยการอนุรักษ์น้ำคือการใช้น้ำอย่างประหยัด นอกจากจะลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าน้ำลงได้แล้ว ยังสามารถป้องกันการขาดแคลนน้ำได้อีกด้วยนะครับ รวมถึงการสงวนน้ำไว้ใช้ในบางฤดู เช่น การทำบ่อเก็บน้ำ รวมทั้งการสร้างอ่างเก็บน้ำและระบบชลประทานครับ การพัฒนาแหล่งน้ำในบางพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำจำเป็นที่จะต้องหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมครับ ปัจจุบันได้มีการนำน้ำบาดาลมาใช้อย่างแพร่หลาย แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องแผ่นดินทรุดตามมานะครับ การป้องกันน้ำเสียโดยการไม่ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูล รวมไปถึงสารพิษต่างๆ ลงในแหล่งน้ำ น้ำเสียที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล ควรมีการบำบัดและขจัดสารพิษก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำด้วยนะครับ มาถึงทรัพยากรป่าไม้ครับ คือสังคมของต้นไม้และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันครับ มีการสืบพันธุ์เพื่อการเจริญเติบโต รวมทั้งให้ผลิตผลและบริการที่จำเป็นต่อมนุษย์ครับ ทรัพยากรป่าไม้แบ่งออกเป็น 12 ประเภทด้วยกันเลยนะครับ คือ 1. ป่าศูนย์สูตร คือป่าที่มีต้นไม้สูงใหญ่หนาแน่น แสงแดดไม่สามารถส่องถึงพื้นดินได้ ซึ่งต้นไม้ส่วนมากจะเป็นต้นไม้ที่มีเปลือกเรียบ กิ่งก้านมาก และลำต้นตรงครับ 2. ป่าร้อนชื้น ส่วนใหญ่พบในเขตภูมิอากาศแบบร้อนชื้นครับ 3. ป่ามรสุม คือป่าไม้ที่มีลักษณะต้นไม้ที่ปลูกห่างๆกัน แสงแดดสามารถทะลุถึงพื้นดินได้ครับ 4. ป่าไม้อบอุ่นไม้ผลัดใบ คือเป็นป่าไม้ที่มีใบเขียวทั้งปี ต้นไม้มีลำต้นสูงไม่มากครับ 5. ป่าไม้อบอุ่นผลัดใบ เป็นป่าที่มีใบเขียวเฉพาะฤดูร้อน ลำต้นของต้นไม้สูง และใบมีขนาดใหญ่ครับ 6. ป่าสน เป็นป่าที่มีพืชลำต้นตรง กิ่งสั้น ใบเล็กกลม และเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี 7. ป่าไม้เนื้อแข็งไม่ผลัดใบ เป็นป่าที่มีต้นไม้เตี้ย ลำต้นเล็ก ใบแข็งเป็นจำนวนมากครับ 8. ป่าสวรรณา เป็นป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ห่างกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวนธรรมชาติ เพราะเป็นพื้นที่โล่ง สภาพอากาศโดยรอบค่อนข้างแห้งแล้งครับ 9. ป่าหนามและป่าพุ่มเขตร้อน เป็นป่าที่มีต้นไม้แบบไม้หนามและไม้พุ่ม ทนต่อความแห้งแล้งครับ 10. ป่ากึ่งทะเลทราย เป็นป่าที่มีต้นไม้ลักษณะทนต่อความแห้งแล้งเช่นกันครับ 11. ป่าพืชพันธุ์ในทะเลทราย ส่วนมากจะเป็นพืชใบเล็ก มีหนาม ลำต้นสามารถกักเก็บน้ำได้เป็นอย่างดีครับ 12. ป่าในเขตอากาศหนาว จะเป็นป่าแถวขั้วโลกละครับ ป่าไม้ถูกทำลายไปจำนวนมาก ดังนั้นการฟื้นฟูสภาพป่าไม้ จึงต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งมีแนวทางในการกำหนดนโยบายด้านการจัดการป่าไม้ดังนี้ครับ 1. นโยบายด้านการกำหนดเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าไม้ 2. นโยบายด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เกี่ยวกับงานป้องกันรักษาป่า การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสันทนาการ 3. นโยบายด้านการจัดการที่ดินทำกินให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ในท้องถิ่น 4. นโยบายด้านการพัฒนาป่าไม้ เช่น การทำไม้และการเก็บหาของป่า การปลูกและการบำรุงป่าไม้ การค้นคว้าวิจัย และด้านอุตสาหกรรมครับ 5. นโยบายการบริหารทั่วไป จากนโยบายดังกล่าวข้างต้น เป็นแนวทางในการพัฒนา และการจัดการทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ให้ได้รับผลประโยชน์ทั้งด้านการอนุรักษ์ และด้านเศรษฐกิจอย่างผสมผสานครับ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสมดุลของธรรมชาติ และมีทรัพยากรป่าไม้ไว้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ ทรัพยากรสัตว์ป่า ในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 ได้ให้คำนิยามไว้ว่า สัตว์ทุกชนิดไม่ว่าสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก แมลง หรือแมง ซึ่งตามสภาพธรรมชาติย่อมเกิดและดำรงชีวิตอยู่ในป่าหรือในน้ำ และให้ความหมายรวมถึงไข่ของสัตว์ป่าเหล่านั้นทุกชนิดด้วยครับ แต่ไม่หมายความรวมถึงสัตว์พาหนะที่ได้จดทะเบียนทำตั๋วรูปพรรณตามกฎหมายว่าด้วยสัตว์พาหนะแล้ว และสัตว์พาหนะที่ได้จากการสืบพันธุ์ของสัตว์พาหนะดังกล่าวด้วยครับ ทรัพยากรแร่ธาตุคือทรัพยากรธรณีที่เป็นอินทรียวัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีส่วนประกอบทางเคมี และมีลักษณะทางฟิสิกส์แน่นอน หรือเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อย แร่ธาตุถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่สามารถสร้างทดแทนได้ ทั้งๆที่คุณสมบัติของแร่ธาตุเป็นสิ่งที่ทำลายให้สูญไปไม่ได้ครับ และสุดท้ายคือมนุษย์ครับ มนุษย์อาศัยอยู่ในธรรมชาติและถูกควบคุมโดยธรรมชาติ แต่การที่มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ มีสมองเลิศกว่าสัตว์อื่นๆ จึงสามารถพัฒนาสิ่งต่างๆ ไปได้ทั้งทางร่างกายและสติปัญญา มนุษย์จึงสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ครับ ทรัพยากรอื่นๆ จะมีประโยชน์หรือไม่ขึ้นอยู่กับมนุษย์ ร่างกายของมนุษย์สามารถทำงานหรือใช้พลังงานของตนให้เป็นประโยชน์ได้ ส่วนสติปัญญาของมนุษย์สามารถคิดค้น ประดิษฐ์ สร้างสรรค์ความเจริญด้านต่างๆ ให้เกิดขึ้น ดังนั้นประเทศที่กำลังพัฒนากิจการด้านอุตสาหกรรมจึงมีความต้องการทางด้านประชากรที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งจะส่งผลต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวในการพัฒนาประเทศ การอนุรักษ์ทรัพยากรพลังงานมนุษย์ที่สำคัญ คือการป้องกันการว่างงาน ป้องกันการเจ็บป่วย ป้องกันการหย่อนสมรรถภาพ ป้องกันการแก่ก่อนวัย ป้องกันการตาย การจัดการศึกษาให้ทั่วถึง จัดให้มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และพัฒนาจิตใจให้มีคุณธรรมเป็นต้นครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ พอจะเข้าใจแยกออกแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ถึงยังไงแล้ว2อย่างก็ต้องมีควบคู่กันไปเสมอนะครับ ครั้งหน้าพี่จะพาน้องๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมกันบ้าง ว่ามีอะไรบ้าง มีวิธีการหรือว่าแนวทางในการแก้ไขยังไงได้บ้าง ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Winner Short Note ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สิ่งที่นักเรียนเห็นในภาพคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ นั่นคือต้นไม้และก้อนหินนั่นเองค่ะ ภาพใดเป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิต นั่นก็คือต้นไม้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวนะคะ สิ่งต่างๆในธรรมชาตินะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งสังเกตได้จากสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ต้นไม้ ซึ่งสังเกตได้ว่าต้นไม้นะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะ จากต้นไม้เล็กกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ก้อนหิน ก้อนหินก็จะมีการผุกร่อนนะคะ ไปตามกาลเวลานะคะ จากก้อนใหญ่เป็นก้อนเล็กค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ น้ำกัดเซาะตลิ่งนะคะ ทำให้ตลิ่งพังทลายค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะ เกิดจากสาเหตุสำคัญ 2 ประการค่ะ คือการกระทำของมนุษย์ และการกระทำของธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งการกระทำของมนุษย์นะคะ ก็จะมีตัวอย่างดังนี้ค่ะ 1. แก๊สพิษจากโรงงานค่ะ 2. ขยะมูลฝอยเพิ่มมากขึ้นค่ะ 3. การทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนะคะ และ 4. ค่ะ ป่าไม้ถูกทำลายค่ะ ต่อไปเป็นการกระทำของธรรมชาตินะคะ ก็จะมีตัวอย่างเช่น ข้อที่ 1 น้ำท่วมนะคะ ข้อที่ 2 แผ่นดินไหวนะคะ ข้อที่ 3 คลื่นลมพายุนะคะ ข้อที่ 4 ไฟป่าค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 2 ค่ะ อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมนะคะ เราควรใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่านะคะ และให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะ เราควรที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ ไม่ทำลาย หรือทำให้เกิดความเสื่อมโทรมนะคะ ต่อไปนะคะเราควรที่จะตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ โดยการปลูกต้นไม้ทดแทนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้านและห้องเรียนนะคะ บ้าน ห้องเรียน และนักเรียนนะคะ ต่างเป็นสิ่งแวดล้อมซึ่งกันและกันค่ะ โดยบ้านนะคะเป็นที่อยู่อาศัย และห้องเรียนนะคะเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้แก่นักเรียนนะคะ ดังนั้น การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่บ้านและห้องเรียนให้น่าอยู่นะคะ น่าเรียน จึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ นักเรียนสามารถมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่บ้านและห้องเรียนนะคะ ให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โดยปฏิบัติดังนี้ค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้านนะคะ อย่างแรกเลยเราควรที่จะจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราควรที่จะดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านและก็บริเวณหน้าบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราควรที่จะช่วยเหลือทำงานบ้านนะคะ ตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ เพื่อความสวยงามร่มรื่นนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนนะคะ เราควรที่จะดูแลรักษาความสะอาดนะคะ และความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และควรทิ้งขยะลงในถังขยะนะคะ ไม่ทิ้งลงพื้นนะคะ ต่อไปค่ะเป็นการจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ควรที่จะจัดเวรทำความสะอาดห้องเรียนทุกวันนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ เราก็สามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ค่ะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งมีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็จะมีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดมาหน้าที่ 89 นะคะ ในข้อที่ 5 ใหญ่ค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่ต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ลงในช่องว่าง แล้วตอบคำถามค่ะ เดี๋ยวครูพลอยจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่ต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ โรงเรียนของนักเรียนในอนาคตเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็คือมีสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนลองกลับไปฝึกทำนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ในหน้าที่ 97 ค่ะ ในหน้านี้นะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในกระดาษรายงาน กระดาษ A4 กระดาษสมุด หรือกระดาษอื่นๆได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ตามตัวอย่างที่ครูพลอยได้เขียนไว้ให้ดูค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบฝึกหัดนะคะ แล้วส่งกลับมาใน Google Classroom นะคะ นักเรียนสามารถส่งการบ้านได้ภายในวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมนะคะ ก่อนเวลา 18 นาฬิกานะคะ หากนักเรียนส่งหลังจากนี้นะคะ ครูพลอยขออนุญาตหักคะแนนเหลือเพียงแค่ครึ่งของคะแนนเต็มนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ